ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 เนี่ยอยู่เกม
Your money,
HoN นะผม
your say.
กับฮีโร่ Legionnaire เกิดมา warp กลางแล้วนี่เอา blink ไปสับเลยครับผม
Your head will roll.
อ๋อเก็บโคนอสไม่ได้นะฮะ
Kiss my
ก็มันเพิ่งประมาณ 7-8 ทีได้ PK แหละแต่ว่า PK เลย
Yeah, that sounds good.
โดยที่ลงเท้าที่อะไรไม่ออกออกโล่มาอย่างเดียวแล้วก็ PK เลย skill หนึ่งยังไม่ up เลยด้วยซ้ำนะครับ คือเน้นฟาร์มเป็นหลัก
Don't run away.
มา แล้วลากขวานมาใส่มาดอนนะแล้วแบ่งได้ไปอีกตัวหนึ่ง
Only need to swing once. No time to lose.
สกอร์ตอนนี้มาทีที่ 9 นะครับ 9-11 ตามอยู่เล็กน้อยเนาะ ฝ่ายเราก็มี Legionnaire ด้วงนะครับซิเทอร์มาตาอาร์มนะครับ แล้วก็
I sharpen the axe
ตัวที่ ตายไป ก็คือเพอร์เซเนอร์ 945ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโคนอสพาไซ
just for you. That sounds good.
โนแมดนะครับเป๊ปแล้วก็มาดอนนะครับ พาไซได้โคเด็กเวล1แหละ
I like the headless,
อุ้ย เหี้ยพาไซแม่งของไวกับเราอีก ว่ะ
for they don't talk.
ของไวกับ Legionnaire นะ Legionnaire PK 7-8 นาที พาไซมึงโคเด็ก
That seems easy.
<laughs> โคเด็กไม่พอโคเด็กบัตรชาดิตแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับเรา PK ก็คือ PK เลย
I only need to swing once.
มันคิวไปตัวหนึ่งแล้วตาย2เลยนะ ไอ้เหี้ยมันรวยอย่างวะ ได้ป้อมบนเหรอวะแค่นั้นนะ โอ้ย เอ้ยโอ้โหแล้วโดม แล้วบิงมาคอก่อนนะครับแล้วสาบนะครับเก็บโคนอนไม่ได้เพอร์เซเนอร์กระชากมาไม่โดนนะครับแต่ว่าล่ามขาเป๊ปไป เป๊ปยกสวนไปหนึ่งทีครับ แมลงรถก่อไปแล้ว ด้วงตีเดียวโอ้โหมันกดบาชาดิตเพื่อที่จะมีมานาพอสตาร์นะครับแต่เจอด้วงสวนมาแล้วโนแมดตันไปก่อนนะครับ ได้รูนวินวอล์ก ภาษายโคเด็กพร้อม แล้วเข้าป่าอา
I sharpened the axe
วุธโนแม ดวอล์กอ ยู่ครับเห็นแน่
just for you.
เห็นแต่ยังไม่เปิดเผยตัวตนยังไงตีไม่ตี
I'm going.
ตีไม่ตีเอาไม่เอา เอายาแดงแล้วต้องตีแล้วมันยาแดงแล้วโอ้โหยังไงอีกทีเดียวคุบฝุ่นมาไม่รอดครับโอ้โหทนแล้วรอคอย รางวัลของการรอคอย ปลายโดนพิษ แตก เฮ้ยเฮ้ยว้าว ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เอาซ้ายเอา มาดามันตีช่วยไว้นะ แล้วพ่นพิษไปครับโนแม่มาตีโคตรแรงครับผม โนแมดไล่ต่อคาป้อมแล้ว counter attack ป้าโอ้โหเพอร์เซเนอร์ล่างมาแล้วเคาน์เตอร์โอ้โหไอ้เหี้ยมันจะมาเคาน์เตอร์อยู่แล้วไปตีทำไมน่ะแล้วไงซิเทอร์ครับหนีอยู่ป้อมตีทีเดียวแล้วใครวาวะโอ้โหได้ไหมซิเทอร์โอ้โหมัน สิ่งรถหนีว่าโอ้โหพ่นพิษไปดีเน่ลากขวานมาคอแล้วไงสับสับเลยเลือดเหลือ20ต้องสับเพื่อความเท่
I only need to swing one way.
ต้องงั้น
Yeah, that sounds good.
ดอนไดโลบอกแล้ว เพอร์เซเนอร์ดึงมา
I sharpened the axe just for you.
ไง โอ้โห เป๊ปได้บิง ยังไม่ได้เนี่ยบวกกันเละเทะขนาดนี้ไม่มีบิงอีกเหรอเนี่ยครับ บิงมาส่งแล้วครับ
Your money, your say.
แล้วเหมือนโลบอกกันตามมาครับดีเน่ อ่ะสูสี13 14เดี๋ยวเนี่ยเราไป6แล้วครับ ฟาร์มก่อนละกัน จริงๆมีบิงออกเล่นได้เลย แต่น่าจะโลบอกก่อนเพื่อความถึก
I only need to swing once.
ตรงกลางว่าไง ไปมาคอมโบโคนอสไลด์มาตี
Good.
ซิเทอร์ทีเดียวและบิงมาพอช่วยคีบเยอะพอดีครับปั่นปั่นอุ้ยโดนโดมอ้าว <laughs> โดมแบบแม่งปั่นพอดีไอ้เหี้ยแล้วปั่นได้ไงอะ ไอ้คลิปตัวไกลตีเหรอ ปั่นเฉยอะ
Time to lose.
งงเหมือนกัน ต้องฝ่ายโดนคลิปตีไกล
Who needs their life shorter?
ซิล1 คอครับบังคับให้ศัตรูมาตีเราซิล2คือ วิ่งหาใส่ศัตรูโดยครีปนะครับจะทำให้ ศัตรูเนี่ย เรียกว่าอะไรพลังโจมตีลดลงแล้วก็ตีไวขึ้น damage ลดลงครึ่งหนึ่งตีไวขึ้นครึ่งหนึ่ง คือไว้ combo กับ skill 1นะครับมันตีไว
Money, your say.
ก็จะ combo กับ skill 3 ที่ ยิ่งเราโดนตีเยอะก็จะปั่นนะครับโอกาส 9% หรือว่า9ครั้งถ้าตี9ครั้งยังไม่ปั่นมันจะปั่นทันทีอันตีคือสับ
Yeah, that's
เฮ้ยขนมันแรงนะไอ้เพอร์เซเนอร์ ขนมันแรงจัดครับโอ้โหโดนพาไซ อันตีใส่แล้วโหเด็กเก็บ2นี่แน่อุ้ยสับโอ้โหเหมือนจะว่าวนะ ว่าวอีกทีหนึ่งว่างบิงมาเป๊ปโยก มาตอนนี้ได้โลบ็อกแล้วครับ skill หมดครับรอคอแป๊บหนึ่ง ดอนไล่ดวงอยู่ดวงตันส่วนนะครับดอนล่วง ลาบิงคูดาแล้วโคนอสมาสไลด์แล้วโดนหนีไปก่อน ยังไงนอสน่าจะโดนไปแล้วครับแล้วนี่ตันได้โนเมนอีกตัวหนึ่งแล้วคอป้อมตีเป๊ปมาตันดวงครับและยังไงตี มียกว่าเป๊ปโอ้โหน่าจะมานาไม่พอบิงมาดวงตันเลยเอ้ยทีเดียวทีเดียวเซสลิเทอร์ โอ้มิงโคตรนัวเลยอะ มา ตัวพี่
Will roll.
ไอ้เหี้ยอย่างกับมิสปอร์ มากระถาฟ้าต่อเลยบวกรัวๆเงี้ย บวกรัวๆเงี้ยถาฟ้าต้องเข้าแล้ว
Your money, your
เอาเอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มยังไม่ตายไม่ตาย มาซ้ายมาไงโคเด็กเวล3ครับ มาดามเพิ่งได้เอลเดอร์ ฟาร์มไปก่อน ล่างมีอะไรดีมาจะเอาให้ได้เลยเออวะ แม่งออล่างอย่างเดียวเลยอะ ก็ฝั่งมันเลยนี่ไง carry โอ้โหคนออนโนแมด
Yeah, that sounds good.
คือมันบวกอ่ะมันตายมันได้ kill บ้างตายบ้างได้ kill บ้าง assist บ้างมันก็รวยอยู่ดีมันรู้ว่าท้ายเกม
Yield.
passive มันดีกว่านะ คือมันก็ไม่เป็นไรไงเล่นรอ late อ่ะ รอเวลา win นะนี่ <laughs> เล่นรอ late มันก็บวกไปสิ บวกไปถ้าไม่ได้แบบเสียเปรียบเยอะสูสีอะไรเงี้ยก็บวก เราเล่นตัว
I'm going.
late แล้วก็บวก กลัวอะไร late มามันดูดีเนาะ มา แต่เป็นอะไรสเต็งเล็ก ออกฟ้าขาดอีก 2,000
That seems easy.
ใครโอนอได้รูนวอล์กนะครับ มาโดม
Yeah, that sounds good.
damage ถึงไหม โอ้ยด้วงโอ้โหด้วง เจอด้วงสวนนะครับแล้วพาซ้ายมาเก็บตกไปได้ อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นดวงรถก่ออยู่ครับแล้วแม่งสิ่งคลิปหนี
No time to lose.
แล้ว ล่วงคลิป นี่เสร็จมาได้อาร์ม แล้วมาคอมาดอนต่อครับ มานาไม่พอ มานาไม่พอสาบเซซีเทอร์ แล้วเปิดดัตไปครับโนแมนโดนดัตด้วยครับ แล้วด้วงไล่อยู่อ่ะโอ้โหเจอเปปตันสวน ลางปลอมไปตี แล้วบิงหนีออกไปแล้วโนแมนได้วอล์กแล้ว
I only need to swing once.
ฟาร์มต่อ
No time to lose.
มาหาทาฟ้าครับอีกพันนิดๆ
Let's get it over with.
มาตอนนี้ก็
That seems easy.
17แล้วไป 17ละ อ้าวเพอร์โซเนอร์ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
I sharpen the axe just for
Legionnaire มีบิงมีโลบ็อกแล้วจะมีกระทาฟ้าแล้วนะ
you.
คือเพอร์โซเนอร์ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะจะเก็บตังค์ออกบิงชิ้นแรกนะครับ
I'm
2,000 กว่า ป่า
Your head will roll.
พาไซ สิ่งคีปวินวอล์กเหรอ
No time to lose.
พอครับพอเคลียร์ รีบเร่งหาทาฟ้าจะได้สับรัวๆ แต่มานาน่าจะสับได้แค่2ตัวเพราะไม่มีไอคอน
Your money, your say.
เล่นไปก่อน เมทาฟ้าก็ได้รู้เรื่องนี่ <laughs> แต่มานาน่าจะได้สัก2สัก3 เป๊ป ได้รูนะครับ เอาไหมไอ้นี่ก็แข่งอยู่เหมือนกันเวอร์เซเนอร์เอาเลย ต่อยทีนึงต่อยตันยก
That seems easy.
มีโคนอสมาจ่าย damage เพิ่มนะอุ้ยไอ้เหี้ยน่าเอาชิบหายเลยอ่ะยังไงก็โคนอสก็สไลด์มาจ่าย
I sharpened the axe
damage ได้อยู่แล้ว
just for
และนั่นไงครับโดนก่อนแล้วนอต เป๊ปเดินมาฮะซัน แล้วโยเข้าไปครับโอ้โหโคนอสเซรีเนไปก่อนนะครับ
Time to lose.
มา และบิงหนีออกไปฮะ แล้วข้างล่างมีประเด็นนะครับป๊าบฝ่าสายล่วงแล้วโอ้โหน้องแม่เคาน์เตอร์เก็บมาได้อาไม่ได้แล้วด้วงเจอไล่อยู่ 2-1 อ่ะโดนหนืด เรียบร้อยเซมาดอน และ
Don't run away.
มาคออุ้ยคอแล้วเป๊ปโยกสับเลยแล้วกันมาดิอุ้ยไม่ไหวว่ะมันแข่งคู่ว่ะโอ้ดอนแข่งจ้านะครับเจอหนืดโคตรแรงครับไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกโอ้โหตายหมดครับฝ่ายเรา ดอนแมงขนแรงจ้า
มึงไปตายให้นอนขึ้นตัว
เอ้ยปอมบนแตกไว้อย่างน้อยๆ
To lose.
มาเกินมาแล้วครับตอนนี้ก็ได้คาถาฟ้าแล้ว ของแมงไหวเลยเนี่ย20 นาทีทาฟ้าแล้วบล็อกพีเค ออกอะไรต่อสะท้อนไอคอนนี่ว่ะ สับรัวๆโคนอสโดมล่วงไปดิ
Easy.
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
มาคอนะครับ
To swing
คอ สับโป๊ะสวย
Don't run away.
บิงมาลาขวานมาดอนนี่เปิดตัวทอง ไฟแมวมัน ดุยเอาว่ะหุ้ย ว้าวตีพลพีไปแล้วครับแล้วโอ้โหน้องแม่มาล้วงซีเทอร์ไม่รอดครับแล้วเคาน์เตอร์ไป แล้วโอ้ดอนจะตายยุมานะบิงมาสับเลยแล้วกัน <laughs> อื่นนะก่อนสับเลยครับไป
Don't run away.
ลากขวานมาชนนะเก็บไป2
Your money, your say.
ตอนนี้ก็สกอร์ไม่ห่างกันเยอะนะ31-27รีแนมา13แล้วครับดันป้อมไป คนน้อยไม่มีโดมครับโอ้โหดวงตาลีเนคอเป๊ปซ้อนนะครับโอ้โหแล้วเก็บคนน้อยไม่ได้ไปไหนครับเป๊ป
ไม่รู้จักกูนึกว่าเจ๋งกูยังลูก
รีบบวกไงคนน้อยยังไม่มีของไง ฝ่าซ้ายคนเห็นมาว่าไง น่าจะมาเอาไอ้นี่เปล่า
Your money,
มาเตอร์ออฟอาร์ม
your say.
เป็นคลิป
Don't run away.
มานาเก้งตับเลยกลับบ้านก่อน ตังพอซื้อไอคอนพอดี มาดามโดนโคเด็กแล้ว
No.
เรียบร้อยครับโอ้โหโดนฉีด เปอร์เซ เนอร์ล่าม
Let's get it on.
พาร์เนอร์ล่ามครับโอ้โหแม่งฉีดแต่เป๊ปมาตันช่วยฮะแล้วโยกมาซ้ายไปเรียบร้อยล่วง
เริ่มมีกลิ่นแล้ว
พาซ้ายไม่ยอมปิดโยนมาน่ะออกเสกต่อเลยเหรอเป๊ป โอ้แล้วมาน่ะไม่มีดิ เก็บรูนะได้รูนปลอมมาแล้ววาร์ปหนีเลยเพื่อนหนีเลยวาร์ปหนีเลย คอช่วยแม่ช่วยซีเทอร์แต่ว่าตัวเองน่าจะตุยลีเย่ซีเทอร์กลับมาพ่นพี่ช่วยครับดวงรถก่อตันระวังโดนขนเดินหนีก่อนเดินหนีก่อนโอ้โหแล้วขนแม่งแรง มาตอนนี้ก็ออกเป็นไอคอนแล้วเพราะว่ามา ไม่พอเล่น ปาไปอยู่สอง คอสองครับและสับหนึ่งโอ้โหโคนอสโดมเพอร์เซเนอร์ลากมาฮะแต่ว่าดีโคนอสไปตีด้วงเอ้ยแล้วดึงออกมาคอต่อแล้วสับแล้วสับ สับเก็บไปสาม
โอ้ไม่รู้
มาดีพาไซ แล้วคอครับผมคอเคลียร์เพอร์เซเนอร์ดึงแล้วสับ เก็บสี
อีก่สักดอกแล้วกันโอ้ไม่รู้จักมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
พอมีฟ้ามีไอคอนก็สวยงามได้ แล้วเป็นสะท้อนนะฮะ โนแมดเอ้าโดนแมลงเคาน์เตอร์โอ้โหเหี้ยโดนเคาน์เตอร์มาครับคอแล้วสาบ แลกกันไป
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
พอคีบก่อนนะครับรีบเอาป้อม เลดเดี๋ยว แพ้
I only need to swing once.
เครี่มันเยอะ อูแล้วเป๊ปพีเคแล้วเสกเลยว่ะ เอาว่ะแม่งเสกเลยครับเป๊ปตันเอาตัวหลังครับแล้วโยนมาโคนอสไลด์มาแต่แม่งเสก Legionnaire ฮะซีเทอร์ล่วงไปก่อนนะครับแล้วเจอตีหยุดเวลานี่สาบสวนไปดิแล้วหยุดเวลาอุ้ย ไอ้เยอะ
เด็กไปน้อง
แรงกันไปนะพอดีคำโอ้โห สุดเลย อย่างน้อยก็ ลาคนน้อยกับบ่อได้ไปด้วยตัวหนึ่งครับ มาได้เป็นไรครับเอลเดอร์จักระ เฮ้ยใครให้ฟ้ามันวะเนี่ย มาแล้วครับเกินมาแล้ว คือถ้าเพื่อนให้คาถาฟ้าเราแล้วเราขึ้นไอคอนตั้งแต่แรกนะมันจะโหดกว่านี้ ของมันก็จะไวกว่านี้ไง วันนี้เราไปออกเองไง
โอ้ไม่รู้จัก
มันก็เลยช้า
ตบกูยังลูก
เรียแน่สมมติว่าเลเวล16อ่ะยิ่งของคาถาฟ้าไอคอนไวแม่ง ยิ่งเล่นง่ายอ่ะเพราะ ว่าต้นเกม เลือดมันไม่เยอะมันสับได้รัวๆ
Don't run away.
มาสับเอ้ยโอ้โหว้าวไอ้เหี้ยหมีว้าว แม่ว้าวซะได้ ธรรมดาคนโสดก็ต้องว้าวกันบ้าง <laughs> เฮ้ย มาคอ เจอตานมาแล้วคออุ้ย เฮียตีแล้วคูดาว แมทตัวทองเคาน์เตอร์ แล้วครับเจอลากไว้
I only need to swing.
เรียบร้อย
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปเนื้อ
นี่บอกกูได้อะไรเนี่ย
ร้อนไล่มาโดม2สวยอยู่แล้วไปเอาด้วงก่อนนะฮะตีเราอีก8วิมาข้อ พอสะท้อนกำลังจะมาสะท้อนมาแล้วสะท้อนมาสะท้อนมาดี ไปไหนครับโอ้โหมันมีสับมาพอดีแล้วมันกิ้งหนีบิงไปฟันหัวแม่งเลยโอ้โหมันไปกิ้งเข้าบ่อฮะแล้วไงครับเพื่อนโดนพาไซเล่นอยู่แล้วบิงมาคอแต่ช่วยไม่ทันนะครับเจอฉีดไปก่อนและตียังไม่ถึงเกณฑ์นี่ครับพอดีคำโอ้โหกำลังจะสิงคีปหนีฮะแต่ฟาดหัวพอดีคำ
ตบกูยังลูก
โอ้งั้นเหลือพันนะครับ เป๊ปมาป้อมก่อน แล้วโอ้โหโดนตันโดนเสกโยกโหไอ้เหี้ยใครก็ได้ปิดโยนเป๊ปที แล้วคอฮะมันจะวิ่งหนีกดสะท้อนเลือดจะไม่ถึงเกณฑ์เอาถึงแล้วไปสับอุ้ยไอ้เหี้ยขวานง้างแล้วนะโอ้โห แม่งเอ้ยสับไม่ติดได้ไงวะเอามาเลือด500สับได้เลยแล้วบิงหนีไปก่อนนะครับโอ้โหแล้วโดนดอนหนืดแล้วคอไปก่อนนะสับอุ้ยจะโยนอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่งโยนหนีโยนหนีอ่ะ โอ้สับไม่ทันมันอะ แล้วขึ้นเป็นค้อนตันใหญ่นะครับ
Your say.
ไป ลุย ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อไหมมา นอตซ้ายมาโดมไว้ขอช่วยก่อนนะครับต้องขอตรงนี้ป๊าบขอนอกโดมครับโอ้โหแล้วตีอยู่เวลาขอนตันใหญ่โอ้โหไอ้เชี่ยโคตรแรงครับไม่โดนเหี้ยอะไรเลือดหายโคตรเยอะ ใส่โดนด้วงรถก่อไปครับโนแม็กเคาน์เตอร์ โอ้โหตัวทองครับ แล้วดูดิโอ้โหแม่งวิ่งลากโซ่ตวนแล้วคอไปก่อนคอแล้วสาบ
Money, your say.
เฮ้ยใครไปแหลมบนวะน่ะทีเทอร์เฮ้ยแหลมล่าง พี่ดอนหลังแห่งฟ้าด้วง มาปอมมาปอม มาหมดเลย ทีเทอร์บอก สวย
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ตอนนี้ก็ฟูลแล้วนะครับ
I sharpened the axe just for
PK คอนตันใหญ่ สะท้อนหาฟ้าไอคอน
you.
โอ้ยบิงมาโบเบโบเบ โบเบดวงตันฮะแล้วคอนตันใหญ่ใส่ทีนึงแล้วเจอเซกโอ้โหมาดามตันอยู่เฮ้ยรอคอ แม่งเสกหมดไม่ทันนะจะสับซะหน่อยแล้วสับไปก่อนนะครับดอนคอยังไม่ถึงครับคอไม่ถึงนั่นไง
Run away.
คือคอมันชะงักการเดินไงมันต้องกดอะไรวะคำสั่งลัดอะ Ultimate Q หรือ Shift Q ไม่รู้วะ Control ป่ะ Control Q มั้งลืมอยู่เรื่อยเลยไม่เล่นนาน มันจะคอโดน 100% ไม่งั้นนะวิ่งตามแม่งคอไม่โดนหรอก โดนยาก มันต้องกดคำสั่งลับ
Don't run away.
สับมาคอต่อครับเอ้ยเอ้ยคอนตันใหญ่สะท้อนยังไงยังไงยังไงโอ้ยโดนใบโดนใบสับคอ โนเมดสับโนเมดสับเอ้ยเฮ้ยกุยว้าวไอ้เหี้ยกุยทีเดียวไอ้สัตว์โอ้ได้ไหมได้อยู่ แหม เกือบว่าดอนโอ้ว้าวไปแล้ว อติคูดาวครับผม ต่อยไม่เอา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 แล้ว โอ้ยเก็บไปสี่อยู่โอ้โหไม่งั้นหล่อเลยอ่ะ นายเก็บสี่แต่มันไม่พอดีคำอ่ะถ้ามันสับตัวท้ายมันก็จะเท่พอดีไง
Your money, your say.
โอ้สับว้าวมาแต่ว่าก็ได้อยู่สี่ตัว เติมยาม่วงก่อน ตา
That seems easy.
เอากระถาม่วงให้เพื่อนละของเราฟรูแล้ว ได้ไปหนึ่งทางหนึ่งบาร์ ออกกระถาซ้ายได้ว่าดอนเออนะถูกละ
My work ain't cheap.
มาคนออสเอ้ยถอยได้ว่าอยู่เยอะ
That sounds good.
จะตาย บนอะบน มอบให้กับ ไซทีเทอร์หรือเปล่า
Let's get
สะท้อนโอ้โหโดนเสก
That seems easy.
เฮ้ยมันออกเสกมันก็ดีนะเป๊ป คือแบบ เล่นไม่ดีแต่ออกของ มา ทดแทนก็โอเค มาคอเคลียร์คอเคลียร์แล้วโดนยกไปก่อนโอ้โหแม่งไม่ได้ซับโอ้ยโดนฉีด
Away.
ดม ตัน โดมเอาชีวิตรอด โดมเอาชีวิตรอด นั่นไม่เอาเสกเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วไอ้เหี้ยเสกไม่มีประโยชน์สวย ต่อยเล่นไม่ดีเล่นไม่เก่งออกเสกมาไม่มีประโยชน์นะมึง แค่คลิกให้โดนใส่ตัวมันก็เท่านั้นแหละจบ เรื่องจบราวคลิกให้โดนตัว ใช่ไหม โอเคเราเกิดแป๊บนึงครับ40วิ มา เกิดมันแล้ว
I like the headless
พาไส้กดเห็ดรอ
Okay, you guys, you ready to rock? 1, 2, 3.
มีการที่ต้องการโคนอต ลุยซิเตอร์บิงไว้ก่อนนะครับ
Money, your say.
ไม่มีอะไร บิงไปอย่างนั้นแหละบิงไปไม่มีอะไรบิงไป เฉยๆ เป็นตัวล่อไงเดี๋ยววันลุมแล้วค่อยอันตี ตอนนี้37 นาทีฮะรีเน่เราไป 33ครับเพื่อนก็คนละ4
Yeah, that sounds good.
3 5 6 9ตัว ปลาสายมา15เหมือนกันนะ ตรงนี้มีประเด็นนะครับมาเดอร์อาร์ม ทีเดียว โอ้โหแล้วอันตีซับตัวเองไปครับอุ้ยกลับมาตายแทนนะมาไซแล้วโนแมดมาเคาน์เตอร์ตัว3อย่างสวยฮะแล้วคนโดม4โอ้โหสวยจ้านะจังหวะนี้โอ้โหสวยแบบนี้มีผัวหมดแล้วแน่นอนนะครับแล้วโยกไปนี่แน่คอหมูสะท้อนสับให้โดนสับสับสับอู้หู สวยเจอสวยกว่าโอ้โห ไอ้เฮียคนนั้นมันคนนั้นแม่งโดม4แบบไม่มีอะไรจะว่าแต่แม่ง
I take pride in
รีแนมาคอแล้วอยู่เป็นตับอ่ะ คอต่อครับสับ สวยเจอสวยกว่า จบเลย มาห้าข้าก็ตบเรียบ ไอ้เหี้ยเห็นคนน้อยแม่งโดม4แล้วเพื่อนมาเติมอีก2ตัว ก่าแม่งสวยละ เจอนี่ตัวหลังมาสวย
Life shorter.
สวยยิ่งกว่า2บาร์ จีจี ไปบอมบน ไปบอมบนลงอยู่
I sharpen the axe just for you.
นอกครับผม ทันไหมเอ่ย อ่ะปางูดักไว้ก่อนครับ
That seems easy.
เหลือ1บาร์พาไซวอเข้าหลังหลวงซิเตอร์ แล้วมาคอโอ้โหโดนเซก เสกแล้วตัน แล้วใบต่อ ใบต่อ <laughs> เสกตันใบเฮีย
Money, your say.
แม่งออกซ้ำเต็มประตูเลยอะ สวย ผมว่าเป๊ปเป็นเล่นอย่างเงี้ยเล่นมิลเลดีกว่าผมว่าเล่นมิลเลสวยเลยไม่ต้องออกไอเทมมาเพิ่มเลยอะคือมีเฮกมีตันในตัวแล้วอะ มันน่าจะเหมาะกับสไตล์มากกว่า สไตล์อะน่าจะเหมาะกับเล่นมิเลมากกว่าเล่นเป๊ปเพราะว่าเป๊ปอะ คอมโบไม่ได้เลยใช่ไหมตอนเนี้ย น่าเหมาะเล่นมิเลมากกว่า มา โอ้ยโดนเทกอีกแล้ว ข้างหลังว่าไงครับ เฟรมตานมา แม่เคาน์เตอร์รอคอเคลียร์มาคอ โอ้ยยิงหลังเอ้ยเดี๋ยวผู้แตกเดี๋ยวผู้แตก โอ้ยจะตายแล้วมาดามแล้วนี่มาสับไปก่อนนะไปว่าไงครับมาโนแมด โนแมดแล้วเอ้ยสับ เป๊ปไปไหนมึงมานี่ มานี่สับได้เลยเลือด500สับได้เลยคอนตันใหญ่ไปก่อนแล้วสับ นี่ เก็บไปสามมาเพื่อความชัวร์คอนตันหยุดไปก่อนไง แล้วค่อยสับที่หลัง เราดูตัวเลขมันง่ายไงเวลาเล่นจริงมันต้องดูหลอดใช่ไหมเอาเมาส์คงไม่เอาขอเอาคลิกไปดู การหลอดเอาครับ600ก็3หลอด เล่นคนเดียวก็ได้นี่แนวคอนเถอะ มาเร็ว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  ต่อซ้ายเอา คอเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะมันวอล์กมาน่ะ จิตสัมผัส รอเกิดครับ
To lose.
มา เกิดมันแล้วออกเป็นฮาร์
Another day,
ด
another head to play.
ออกฮาร์ดแทนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแทนไอคอน เอาไอ้เหี้ยแม่งคอเล่นไปแล้วสงสัยกด skill ผิด จะบิงไว้กดคอ เป๊ปนี่เสกก่อนเสก
Easy.
เป๊ปตอนหน้าวิลเลชนะชัวร์
Your head will
ชนะชัวร์เล่นวิลเลนะชัวร์ โดมโอ้โหติดอีก โอ้ยคนเอ้ยคนนอนนั่นนี่ มาสะท้อนแล้วสับครับโอ้โหสับถูกล่างด้วย เอาไอ้เหี้ยทำไมถูกล่างติด cooldown แปลว่าว่าวอะดิ แปลว่าว่าวนะแต่ไม่เป็นไร40ตัวพอดีกลมๆไม่รู้สับล่างปลอมหรือสับอะไรนะสับล่างปลอมแล้วได้คิวจากการปั่นหรือเปล่า ไปทำลายใบอ่ะใบ <laughs> เดินมาใบไม่มีอะไรเดินมาใบเฉยๆนะจบแล้วครับ40ตัวพอดี หัวนอผมแบกจ่าทีมไม่ไหว อ๋อมันพอเล่นนะ โดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดน โดนเอ้ยเอาได้อยู่อะยังไม่จบอ่ะ41ว่าไอ้อันตีมันคูดาวเลยสับไม่ได้ เคาน์เตอร์อ้าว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  เอ้ยอย่า
No time to lose.
จบเกม บายแล้วครับบ๊ายบาย